สวัสดีครับเพื่อนๆทาง YouTube นะครับผมวันนี้ได้ปลายี่สกมาตัวเบ้อเร่อเลยนะครับผมไม่ได้ไปหาเองนะครับ นู่น <laughs> ครับได้มาจากน้ำพุนะครับผมเดี๋ยววันหลังจะไปยกยอให้อยู่อันนี้ติดยอครับยอใหญ่ติดยอ มาด้วยกันสองตัวนะ มาด้วยกันสองตัว จะไปปล่อยมันก็ไม่ได้แล้วครับเพราะว่ามันจะไม่รอดแล้วแหละ
ดูดีใหญ่
เดี๋ยวเราจะเอามาลาบนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราก็มา ซอกเก็ตเลยครับ ตายแล้วนะครับไม่เหลือแล้ว หรือว่าปลายี่สกตัวนี้ครับเป็นปลาธรรมชาตินะครับไข่ไม่มีแล้วนะครับวางไข่เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆ พอดีติดยอใหญ่ครับยอคือสะดุ้งสะดุ้งยักษ์สะดุ้งใหญ่เดี๋ยววันหลังจะเข้าไปถ่ายให้ดูนะครับเพื่อนๆ เอาเกล็ดออกแล้วเราก็ไปล้าง ล้างเสร็จแล้วก็เอาแต่เนื้อนะครับ สวยมากครับเนื้อสวยมากเลย
ปลาสด
ปลาสดๆเลยนะครับผม
ๆก้างเยอะไหมคะ
ก้างก็พอประมาณนะครับแต่ก้างใหญ่นะครับ ก้างใหญ่เพราะว่าตัวปลามันตัวใหญ่ต้องก้างใหญ่
ซื้อกับอันนี้แล้วเนี่ย อันนี้มาแล้วต้องไปซื้อแล้ว
กระดูกพวกพุงมันพวกนี้จะเอาไปต้มนะครับ เราก็จะมาแซะหนังออก นี่ครับเพื่อน ลอกออกเลยนะครับ ได้หนังอันนี้เราก็ไปลวกก็ใส่ มาซอยแล้วก็ใส่ลาบได้เลยนะครับ นี้เราก็จะสับนะครับเพื่อนๆนะฮะ เราก็ฟักปลาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็บีบมะนาวลงไปเลย บีบมะนาวลงไปเลยครับสัก อันนี้ผมบีบไปแล้ว สองลูกสองลูกใหญ่ๆเลย แล้วก็มาบีบ เนี่ยมันจะอร่อยกับน้ำมือผมนี่นะ น้ำมือครับ บีบเอา ความคาวของปลาออกนะครับ นี่แล้วก็เนื้อปลาเราจะได้เปรี้ยวๆนะผม จะได้นัวเลย นะจากนั้นเราก็ ปั้น เอาน้ำมันออกนะครับนี่น้ำมะนาว นะฮะ ปั้นให้สนิทเลยนะครับ แล้วเราก็เอาน้ำเข้มข้นนี่เป็นน้ำตกเลยครับใส่ต้มปลาเรานะครับผม โอ้ยนัวขนาดพี่น้องเลยมากินน้ำกันเด้อ โอ้หอมมากเลยครับ อย่าเพิ่งไปแตะมันครับมันจะขาว เราก็เอาปลาที่เราปั้นไว้นะครับเพื่อนๆ เอามาลวกนะครับลวกให้มันสุกเลยนะครับเพื่อนๆนะ ไม่สุกไม่ได้นะครับเป็นพยาธินะครับผม ลวกเลยนะครับ ลวกให้มันสุกนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาไปปรุงกันนะครับผม อันนี้คือหนังนะครับเพื่อนๆหนังเราเอาไปใส่หม้อต้มเราต้มเสร็จแล้วเราก็เอามาซอย ใส่กับเนื้อ ปลาที่เราเอาไป ต้มจนสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงรสชาติกันนะครับผม
ลาดดิลาดตัวนึงเป็น
ตัวเดียว
มาสองตัว
เหรอ
มาเดี๋ยวเราก็จะมาปรุงกันนะเพื่อนๆอันนี้คือหนังกับเนื้อที่เราได้ต้มมาแล้ว
นี่ แข่งกัน
ก่อนอื่นเลยนะครับ ขาดไม่ได้นะครับผงนัวอย่าใส่เยอะนะครับ
แม่มันมีของอยู่ในรถที่มาดีไหมออกอะไร
น้ำปลาหน่อยนึง
จะเรียกว่ามันมืดเลย
เอามันมีสองอย่าง
เกลือครับขาดไม่ได้คือเกลือนะครับเพื่อนๆมันจะอร่อยกับเกลือนี่แหละครับ
ห้องใหญ่ๆเป็นพัดลม โอ้ยสีกันคือ
ก็เอาใส่รถแม่ไปส่งคนพุ่นแล้ว
พริกป่นตามใจชอบนะครับชอบเผ็ดชอบไม่เผ็ดก็ใส่ลงไป อันนี้ผมจะใส่ พริกสดด้วยนะครับพริกสดหั่นเรียบร้อยแล้ว เลย
ข้าวเหนียวแล้วสินะ
เรียบร้อยหมดแล้วน้องเนี่ย
คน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 
กินอย่างเดียว
กินไปเย็น
กินย้ายหมดแล้วกินตอนเย็นก็ดีต่อสุขภาพ
ข้าวคั่วนี่จะใส่ที่หลังสุดนะครับกับพวก
มันร้อนแล้ว
มะนาวแล้วก็ผัก รวมนะครับผักหอมรวม
นั่นบ่ได้คนนอกไว้ก็ได้เสียมหัก
แม่เอานกกล้วยให้หน่อย
ให้ล่างด้วย
เดี๋ยวผมขอชิมดูก่อนนะ
เอาว่า
เกลงไม่หักลงเห็นปะ
ฮะ แม่น
ไม่หักเกเรลงเดี๋ยวหักลงใส่หัวพ่อ
อ้าว
ไม่หักลงใส่หัวพ่อ
พอดีแล้วครับเดี๋ยวจะเติมมะนาว
อะไรเราอย่างนี้
ไม่อันดีๆบ่ใส่สังกะสีอันดีก็บ่ใส่
คนว่าเฮ็ดมื้อนี้มื้ออื่นเก็บแล้ว
เติมมะนาวตามใจชอบนะครับผม
ที่
ใส่เยอะเปรี้ยวเยอะนะครับไม่เอาละพอละ แล้วก็หอมผักชีนะครับใส่ลงไปเลย
เป็นที่หัก
เป็นไง
ขาดไม่ได้ครับข้าวคั่วถ้าขาดข้าวคั่วไปก็ไม่ใช่ลาบนะครับ
ต้องเรือ
แซ่บเลย
ที่แป้งแช่ไว้นะจิ
บ่ ต้มหัวปลาแหม
เอาที่แช่ไว้บ่เซ็ตเลย
บ่
เอาเข้าตู้ละ
ข้าวคั่วหอมมาก
กินนี่
ข้าวคั่วข้าวเหนียว
ที่
ผมได้เยอะเลยนะครับผม
อาบน้ำก่อนนะ โอ้กำลังยายไปไหนเนี่ย
มาฮะเดี๋ยวชิม กันเลย ชิมไปเลยนะครับ แซ่บบ่แซ่บกับงานนี้ละ
ทำไมได้ตัวใหญ่พ่อป่าอย่างบุกเป็นพ่อป่าเป็นไง
ป้าพี่น้องอร่อยมากครับ ลาบปลายี่สก กับ Chef Got ครับมาเพื่อนๆมากินด้วยกันครับตักเสิร์ฟเลยอาหารเย็นนี้นะครับผมเดี๋ยววันหน้าจะไป ยกยอให้ดูครับว่าปลาตัวนี้ได้มายังไงเนาะเพื่อนๆโอเคครับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับผมครับ